ผมคือนักเปิดกาชา StunKung วันหนึ่งผมไปหากาชาเพื่อเปิดหาอะไรใหม่ๆ และเกิดไปเห็นพวกแอบเปิดกาชาที่น่าสงสัยที่กำลังแอบเปิดกาชากันอยู่ลับๆ ผมที่จดจ่อกับเหตุการณ์ตรงหน้าไม่ทันรู้ตัวเลยว่ามีพวกมันอีกคนนึงรู้ที่ผมเกลืออยู่ข้างหลัง ผมถูกชายคนนั้นเอาเกลือให้กิน และพอรู้สึกตัวขึ้นมา ผมก็กลายเป็นราชาเกลือซะแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเค จากการที่เราชิปหายไปใน part แรก เรามาต่อที่ part 2วันนี้มันไม่มีกิจกรรมอะไรใหม่มา เราก็จะมาเปิดกาชาต่อฮะ เปิด avartar part 2นั่นเอง นี่เลย part 2มีเสื้ออาซึนะกับเสื้อยูกิพอรับได้ คนอื่นแบบตัวประกอบฉากอีกอะ เอาเป็นว่าบอกเลยว่าผมจะทุ่มแม่งให้หมดตัวเลย รอบนี้ จัดไป ทุ่มแม่งให้หมดตัว มีเท่าไหร่เปิดให้หมด ถ้าเปิดไม่ได้อาซึนะนะ รับรอง ผมจะเลิกเติมแม่งในเกมเนี้ย งอน ไม่เติมแม่ง อันดับแรกเราไปหาอาซึนะก่อนนะ อาซึนะอยู่ไหนวะ อยู่นี้เปล่าวะ เราไปดูชุดกัน ชุดสวย อาซึนะอยู่ไหน อ้าว ไม่ได้อยู่ในละแวกนี้ แป๊บ หาอาซึนะแป๊บ มันอยู่ไหน ไม่ใช่มิสเลียนดูโอ น่าจะเป็น อันนี้หรือเปล่า ขอหาตัวอาซึนะแป๊บ นี่มันที่เดิม ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ งั้นสงสัยต้องมิสเลียนดูโอหรือเปล่า หาไม่เจอ อยู่แถวนี้แหละ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอก อาริแลนด์ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ อ่ะ Another World แล้วกันนะ เคยเห็นอยู่แวบๆสักที่หนึ่ง นี่ไง อ๋อ ถูกป้ายด้วย ชุดนี้เลย คุณค่าที่คุณคู่ควร ขอส่องใกล้ๆ ดูดีมีชาติตระกูลมากๆ เอามาซะดีๆ อาซึนะคุง อย่าให้เราต้องเปลืองมาก เข้าใจไหม เอามาซะครับ โอเค ไป ลุย คือผมมีอยู่ 7,000 เนี่ย ผมจะเปิดให้หมดไปเลย 3 รอบปะ คือมันไม่ได้ ผมจะไม่เติมอีกเลย หมดอารมณ์เล่นแล้ว โอเค คราวแล้วแบบโดนไป 4,000 ไม่ได้อะไรเลย ได้เสื้อ 2 ตัวซ้ำกันด้วย ไป let's go คือตู้นี้แทบไม่ต้องลุ้นช่วงแรกๆเลย มันแค่ 1.3% เองมั้ง ดูดิว่าเราจะชิบหายเหมือนคราวที่แล้วเปล่า คราวที่แล้วแบบแม่งนอกจากได้ตัวที่เราไม่ชอบแล้ว แม่งเสือกได้ซ้ำด้วย สุดยอดไปเลยฮะ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เน็ก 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 ไปกันอย่างรวดเร็ว มีแบบให้ลุ้นบ้างไหม โชว์เข้าไป โห ปีกค้างคาวโคตรเก่า ดูที่แสงแล้วกัน ถ้าแสงสีฟ้าแล้วก็ปลดไปเลยแล้วกันนะ อึ๊บ โอ้โห ไป โคตรอะ <laughs> ตู้นี้แบบเปิดยากมาก ต้องรอลุ้นเอาสุดท้ายอย่างเดียวอะ ฟ้าอีกแล้ว เน็กโตะ ไปกันอย่างรวดเร็ว ให้ตายเถอะ ฟ้ายาวๆ หมวกโจรสลัด โจรสลัด โอเค ไปกันต่อ โอ้โห หนักจัด ออกมาซะดีๆ ของมันต้องมี ยังอีกเหรอ อาจจะได้ตั้งแต่อันแรกเลย เราจะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรมาก มา ยังอีก น่าจะอันสุดท้ายแล้ว ต่อไป เน็กโตะ โอ้ ได้ซอยสวยงาม ขอแค่แบบอาซึนะอันเดียวเท่านั้น ออกมาซะดีๆ ขอแบบรอบเดียวจบเลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องเปลืองมาก เก็บไว้เติม ฮึบ โอ้โห อังโกะ จะบ้าตาย ขอด่าหน่อย ขอด่าหน่อย ขอด่าอาซึนะหน่อย เอามาไหมฮะ ยังอีก เดี๋ยวฟันทิ้งเลยดีไหมฮะ คุยกันมาคุยกันหน่อยดิฮะ สักทีไหมฮะ สักทีไหมฮะ ซึม สักทีไหมฮะ สักทีไหมครับ อาซึนะครับ มา เปิดกันต่อ มันจะเกินไปแล้วนะ โอกาสออกตั้ง1ใน5 คือแบบโอกาสอะ <laughs> 1ใน5 เพราะว่าไอ้10ครั้งแรกนี่ตัดทิ้งได้เลย โอกาสออกก่อนหน้านี้น้อยมาก คือแบบมันจงใจมากเลย มันเกินไปนะ หนักจัดๆเฮ้ย วันนี้แม่งเซิร์ฟไม่ปิดเซิร์ฟด้วย แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่มีข่าวว่าจะปิดด้วย ไม่รู้ปิดวันไหน วันนี้เราจะมาเปิดกันให้สุดทางไปเลย โอ้โห มีแบบสักตัวไหมอ่อนออกก่อนสักตัวไหม มีบ้างไหม <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น เอาไป เอาให้ครบ เอาให้ครบลูก โอ้ย บอกเลยว่า จะเลิกเติมไปสักเดือน 2 เดือน เอาไปเดือนหนึ่งเลยแล้วกัน เดือนหนึ่งคือขั้นต่ำ แม่งเอ้ย ทุกวันนี้เติมวันละ29 บาท แล้วก็เติมรายเดือนด้วย เงียบกริบ โคตรไร้โคตรสิ้นหวังเลย อันแรกๆเนี่ย โอ้โห ออกมา อาซึนะ ออกมาสักที ออกมา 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 ฮึบ
ไอ้สัส
โอ้โห มึงแม่งเอ้ยได้ตัวซ้ำอันเดิมอ่ะ 2 รอบแล้ว เหมือนคราวที่แล้วเป๊ะเลย
บอดกินไป
เฮ้ย เลิกเติมจริงๆนะ บอกก่อน
มีไพ่เฮียอะไรล่ะ มีโจ๊กสองตัว
แม่งเอ้ยมา2ตัวเหมือนกันอ่ะ อีกแล้วอ่ะ อาซึนะนี่แม่งอีกแล้วอ่ะ คิริโตะ โอ้ย หงุดหงิด หงุดหงิด มา final turn ไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว เลิกเติมแม่งเลย หงุดหงิด หงุดหงิด skip แม่งเลย จบ พอ บอกเลยว่า เราจบกัน ไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น 6,000 รอบที่6